โอ้ยช้าแล้ว ฉันมาทำงานสายแล้วไอ้ย่าฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
เธอมารอฉันเหรอเนี่ยหรือว่ามาทำอะไรอ่ะ
นั่งดูดาวอยู่เพลินเนี่ย
โอ้นั่งดูดาวอยู่เลยเหรอ
นั่งดูดาวรอเธอเนี่ย
อุ้ยขอบใจนะอุตส่าห์รอฉันไม่ว่าฉันใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะทำงานชดเชยให้นะ
โอเคทำงานได้เลยเข้าไปเลย
ไปเลยฉันรีบไปแล้ว
<laughs> เข้ามาทำงานนี้เลย
โอ้ยเดี๋ยวฉันรีบไปรับลูกค้าก่อนเอามีเพื่อนรับแล้ว
โอเคมีเพื่อนรับแล้วเธอก็ไม่ต้องรับ
เอาเพื่อนเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยลูกค้าเป็นอะไรอ่ะเธอ
ไม่ ลูกค้าเป็นบักค่ะ
ลูกค้านอนสลบกิน กินทาโกยากิร้านเราสลบไปเลย
ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นบั๊กจ้าเธอบั๊กใน Roblox
โอ้ยทำไม ทำไมพนักงานรุ่นใหม่ทำสะดำปิดปีอย่างนี้เนี่ย โอ้ยไม่ได้การแล้วฉันต้องช่วยกู้สถานการณ์ร้านให้เธอแล้วเนี่ย เอย่า
ฉันไม่ได้ทำให้มันดำเลยฉันไม่ปล่อยให้มันดำเลย
ไม่หมายถึงว่าพนักงานคนอื่นในร้านน่ะดูสิเขาทำดำปิดปีเลยเนี่ย
คนนี้ฉันช่วยขายตรงข้างทางตรงนี้นี่เธอนี่
เดี๋ยวฉันไปเป็นพนักงานทำให้
ตรงนี้มีทาโกยากิเยอะเลย
เดี๋ยวฉันผลิตทาโกยากิก่อนตอนนี้
เธออย่าทำให้ไหม้นะ
ฉันจะพยายามทำให้เร็วที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้
ฉันก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดเหมือนแบบโอ๊ยมันทำให้เลยอ่ะ ฉันบอกว่ามันทำให้เลยอ่ะ
ฉันทำทีละครึ่งก่อนตอนนี้
เฮ้ยต่อไปโอเค
อ่าเห็นไหมเริ่มสวยแล้วฉันทำทีละครึ่ง
โอเคฉันต้องรีบแล้วสิ
อ่ะรีบรีบรีบ
รีบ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 หน่อยรีบหน่อยไม่นะมันเกือบจะซ่อมหมดแล้วไม่ไม่จะต้องมีทาง
เอาทำไมมันไม่ขึ้นให้ฉันน่ะ
มีเทเลอร์
แย่แล้วฉันไม่เหมือนกัน
ไม่ไม่นะไม่เป็นไรนะเธอ
<laughs> ลืมไปว่ามันต้องกดตัวนั้น
ไม่เป็นไรนะ ต้องกดให้ใจเย็นๆใจเย็นๆเธออย่ารีบร้อน
เอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
อย่ารีบร้อนนะเธอนะ เพื่อน
ใจเย็นเย
ฉันจะมาทำปลาห็มึกพิมพ์พิมพ์ใจอย่าใจเย็นอย่าใจร้อนนะ
น โอเคโอเค
ต้องใจเย็นๆเพื่อนก็มาช่วยฉันทำอยู่เนี่ย
ฉันทำชีสอยู่ตอนนี้ฉันทำชีสอยู่ตอนนี้
ฉันทำปลาหมึกอยู่ตอนนี้รสปลาหมึกจะบอกไม่ค่อยกินเยอะมากเลยนะ อันนี้เป็นรสรสเด็ดที่สุดในร้านเลย
โอ้ my god ฉันทำสำเร็จแล้ว
เธอเก่งมาก จะบอกว่า
ฉันทำสวยแล้วตอนนี้
พิมพิม
ว่าไงเหรอไอ้ย่า
นี่คนนี้ฉันก็ให้เขาแบบว่าเป็นคนแพ็คอาหารเป็นคนแพ็ค ทาโกยากิอยู่ตรงนี้นี่ขายอยู่ตรงนี้อีกตรงนี้ตรงนี้นะเขาใส่หมวกปลาหมึกอ่ะ
เหรอ โอ้ใส่หมวกปลาหมึกเลย
ครับผมทรงปลาหมึกเฉยๆ นี่พี่พิมพ์
หืม
ฉันจะบอกว่ามีคนทรงผมปลาหมึกด้วยนะในร้านฉันหน้าปลาหมึกอย่างน่ารักเลย
อืม เหมือนฉันน่ะเหรอตอนเนี้ยทรงผม
ไม่ใช่
<laughs> ทรงผมปลาหมึกใช่ไหมไม่ใช่ทาโกยากินะเดี๋ยวฉันไปดูก่อนลูกค้าเข้ามาเยอะยัง
เข้ามาเยอะ
มีคนรับออเดอร์ไหมน่ะ
ไม่มีเลยเดี๋ยวฉันอ๋อมีเพื่อนคนนึงรับให้อยู่
โอเคเดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟให้งั้น
ฉันจะเสิร์ฟฉันจะเสิร์ฟไส้กุ้ง
เอาฉันมีไส้กุ้งอยู่ในตัวอยู่แล้วเธอไปเสิร์ฟไส้ชีสได้ไหม เดี๋ยวฉันช่วย
งั้นฉันต้องเอามานั่งกินเองใช่ไหม
เอาเธอจะกินเองเหรอ ได้ได้แล้วแต่นะเดี๋ยวฉันเสิร์ฟเองฉันทำงานเนาะเธอเป็นเจ้าของร้านเธอก็นั่งชิลไปเถอะเดี๋ยวฉันจัดการให้
โอเค
ไม่ต้องห่วง
นี่มันอร่อย
ฉันจะทำให้เร็วที่สุด รับลูกค้า
ฉันจะเสิร์ฟ เขาจะรับลูกค้า
ได้ค่ะคุณอุ๊ยลูกค้าตายอีกแล้วอ่ะกินแล้วตายเลยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
บักค่ะบักค่ะนี่เกมเราบอกจะบักนะค่ะ
จริงเหรอ
อวตารก็มีบักนะคะ
โอ้ยลูกค้านอนตายสองคนแล้วต่อหน้าต่อตาฉันเลย
เราต้องรีบ
โอ้ย แย่เลยลูกค้า
ลูกค้าเขาก็แบบว่าแบบว่าร้อนไงแบบโอ้โหอร่อยจนไม่ไหวจนจนล้มเลยอะค่ะ
อร่อยจนล้มเลยเหรอ
ใช่ค่ะเคยมีเป็นแล้วค่ะ
<laughs>
อร่อยไม่ไหวจนล้มเลยค่ะร้านเราเนี่ย
โอ้ยร้านเราขายดีมากเลยนะเอย่า
อร่อยไม่ไหวจนล้มเลยค่ะจะบอกให้รู้
ฉันรีบก่อนตอนนี้ลูกค้ามาเต็มเลย มีหน้าที่เสิร์ฟฉัน
เพื่อนคนอื่นก็มีหน้าที่รับลูกค้านะ
อืม
ฉันด้วยหน้าที่รับลูกค้า
ฉันไม่กล้าเอาไอ้ก้อนดำๆให้ลูกค้าเลยอ่ะกลัว
ฉันจะเอาไส้มาเมโลให้เขาเอง
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปชีสเอง
ฉันจะมาเป็นโล
มาไวโลมีสองเจ้านะเอย่า
โอเค
คนนั้นกุ้ง
คนนั้นกุ้งใช่ไหม
คุณผู้หญิงคนใหม่มากุ้งนะคะรอสักครู่ค่ะ
แล้วคนนี้เอาอะไรอะคะอ๋ออ๋อเขาไปเลย เดี๋ยวฉันเอามาให้คนกินไวก่อนนะ
ค่ะ คนนี้เอาอะไรชีสนะคะได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันไป เอาชีสมาเสิร์ฟให้ค่ะ อุ้ยคนนี้ก็ชีสมาใหม่อีกแล้ว โอ้
ร้านฉันลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะมากเลย
เดี๋ยวฉันเอาไส้มันไม่เริ่มเหมือนเดิมนะโอเคไหม
โอเค
เธอเอาไส้ชีสกับไส้กุ้งโอเคเดี๋ยวฉันเอาไส้กุ้งเอง
โอเค
เอ้ยอันดำๆมาทั้งหมดเลย
เดี๋ยวฉันรีบไปทำไส้กุ้งอันใหม่มาให้ไส้กุ้งแป้งหมดเดี๋ยวฉันไปเอาแป้งก่อน วิธีการเอาแป้งก็คือมาตรงนี้มาที่ไหหมักแป้งสูตรพิเศษของทางร้าน
ใช่ ให้เป็นคนเตรียมวัตถุดิบมา
เอาทำไมฉันกดไม่ได้อ่ะ
ก็ไปอยู่ยังไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้เอาถ้วยลืม แย่เลย อ่าแล้วก็มา สูตรพิเศษของทางร้าน เติมแป้ง เติมแป้งให้เต็ม เติมแป้งให้เต็มถาด เรามาทำไส้กุ้งกันค่ะทุกคนตอนนี้
ถ้าอะไรหมดบอกฉันนะฉันอยู่ตรงห้องครัว
เราต้องใจเย็นๆ ค่
แม่
อยๆ
จะบอกว่าเดี๋ยวนะแป๊บเดียวของเพิ่มมาเห็นไหม
อืม ฉันชื่อพิมพ์นะเอย่า ฉันชื่อพิมพ์
พิมพ์ พิมพ์พิมพ์รู้ไหมจะบอกว่าของแป๊บเดียวอะมารู้ไหมทำไมแป้งแป๊บเดียวมาเพราะฉันกำลังเติมอยู่ไง
หรอ
ใช่เติมแบบไม่หมดมา นั่นไงแป๊บเดียวสองร้อยแล้ว ไส้อะไรหมดนะบอกฉันนะเอ้ยกุ้งเหลือสิบสี่แล้วเหรอเธอ
ทำไมอันนี้นั่น อันดำเลยมันกดยากอะ
เธอต้องใจเย็นๆนะ
โอเค น่าจะเพียงพอแล้วฉันว่า ตอนนี้ลูกค้าเยอะหรือยัง
อืมโอ้โหเยอะเลยต้องหลายเจ้าเลย สองโต๊ะเต็มเลยเหรอเธอไปรับให้หน่อยลูกค้าหัวนาฬิกาพิเศษด้วย
โอเคปลาหมึก ปลาหมึกอยู่ตรงไหนปลาหมึกตรงนี้นะ
เธอ
หืม
เดี๋ยวฉันจะแบบว่ารับลูกค้าคนพิเศษสองคนให้นะที่เขาต้องการกุ้งกับชีสแต่เดี๋ยวฉันรับให้เพราะว่าเขาเป็นคนพิเศษกับทางร้านที่ฉันเชิญมาเลย
โอเค ได้ได้ เขาคือใครหรอ
เป็นแบบว่า
เป็นซูเปอร์สตาร์เหรอ
ใช่ของร้านเราเขาจะมาบ่อยๆแต่เขาจะไม่มาบ่อยมากค่ะเราจะต้องเลือกอันที่ไม่ดำให้เขาอะ
ถ้าอันดำเขาจะตายใช่ไหม
ไม่ใช่ถ้าอันดำเขาไม่ได้จะตายหรอกแต่เขาจะบอกว่าทางร้านเราไม่อร่อย
หรอ อ๋อ
อ๋อชิถูกต้อง
โอเค งั้นอันดำเราก็ได้แต่ทิ้งเลยสิเอย่า
อันดำแล้วก็ให้คนที่แบบว่าเขาแบบว่าหัวแดงหัวแบบว่าแต่งตัวธรรมดาได้
แล้วเขาจะอร่อยไหมอ่ะ
อร่อย แต่คนที่แบบว่า
โอ้ยเขาก็อร่อยเหมือนกันเนาะ
ใช่ เธออย่าเพิ่งให้คนหัวทีวีกับหัวนาฬิกานะ
โอ้นี่เหรอ
ใช่
ต้องเอาของดีๆให้เขาใช่ไหม หัวทีวีกับหัวนาฬิกา
ใช่ ใช่ เดี๋ยวฉันไปเอาไส้ชีสก่อนนะ แล้วต้องแบบว่าแบบว่า
เอาอร่อยอร่อยให้เขาใช่ไหมคนหัวนาฬิกา
ฉันให้เขาเรียบร้อยแล้ว
เขาเอาอีกแล้วอ่ะเขาสั่งอีกแล้ว
สั่งเยอะ
เมื่อกี้ฉันให้คนหัวนาฬิกา
นั่นไงเขาไม่ล้มด้วยเป็นไงเท่ไหมสองคนนี้จะบอกว่า ซุปเปอร์สตาร์
อุ้ยคนนี้ก็พิเศษนะ คนนี้หัวอะไรเนี่ย
โว้ยหัวทีวีหรือเปล่าหัวทีวี
หัวเหมือนปลาหมึกเลย
ไหนหัวปลาหมึก อ๋อหัว
หัวอะไรอ่ะคนเนี่ย
หัวโรบอก
เขาจะกินปลาหมึกอ่ะ หัวโรบอกเหรอ
เอ้ยเนี่ยไม่ไม่
โอ้
โอ้ อันนี้ก็เป็นซุปเปอร์สตาร์ที่หนึ่งของร้านฉันอยู่นะ
เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นที่อันนั้นอันเนี้ยคนคนตัวเหลืองเนี่ยที่หนึ่งจะบอกให้รู้คนที่อยู่ร้านฉันเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาให้เขาก่อนนะเขาจะบอกว่าเขาชอบกินสูตรเด็ดของร้านคือปลาหมึก
โอ้คือปลาหมึกเลยใช่ไหม
สูตรเด็ดของร้านคือปลาหมึกจะทำยากหน่อย
อืม
ฉันเอาให้เขาตลอดเลยปลาหมึกว่าเขาชอบกินเขาชอบกินไส้ปลาหมึกกับไส้กุ้งยังไงแล้วเขาชอบกินสตรอเบอรี่
อื ม
แต่คนนี้เขาไม่ได้เรื่องเยอะนะเขาบอกว่าเอาแบบดำๆเขาก็อร่อยมากเลย
เหรอ
ใช่เขาไม่ได้เรื่องเยอะ
เขาไม่ได้เรื่องเยอะใช่ไหมเดี๋ยวฉันต้องเอาขยับจากโต๊ะนั้นมาไว้โต๊ะนี้
ใช่
โต๊ะนี้ไปไว้โต๊ะนั้นอยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยวฉันช่วยนะพิมพ์พิมพ์
เธอเป็นเจ้าของร้านที่ใจดีมากเลยให้งานฉันแถมยังช่วยฉันอีก
ฉันเติมเต็มเรียบร้อยแล้วเธอ
อ้าวเต็มแล้วเหรอ
เธอเอาไปกินได้นะ
เอาไปกินได้เลยเหรอ
ใช่
ฉันเบรกกินข้าวได้ด้วยเหรอพิมพ์พิมพ์เอ้ยเอย่า
ใช่ ใช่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 
ฉันเบรกกินข้าวได้ด้วยเหรอเอย่า
ใช่ ถ้าถ้าไปไหนเขาก็ไปกินข้าวกันทั้งนั้นแหละ
จริงอ่ะ อุ๊ยงั้นคนขอไปกินก่อนนะเพราะว่าอันนี้ไส้กุ้งมันติดมือฉันมาพอดีเลยงั้นฉันไปเบรกกินก่อนนะ
ได้โอ้โหมีแฮมสเตอร์สุดเด่นมา
เอาอันนี้ถ้วยใครเหรอมาวางไว้เนี่ย
ถ้วยคนอ๋อถ้วยฉันเองจะลืมกินนะ
ฉันกินก่อนนะเอย่า
ฉันก็กินข้างๆเธอด้วยนะ
แล้วฉันต้องถือถ้วยอันไหนล่ะเอย่านี่เหรอ
เธอแค่นั้นแล้วก็กินเลยไม่ต้องถืออะไรเลย
อืมนี่ไงฉันได้กินทาโกยากิแสนอร่อยของร้านนี้แล้ว
เธอไม่ต้องถือหม้อ
Oh my god ดูสิทุกคน จากเด็กที่ตกงานตอนนี้ฉันมีอาชีพและแถมยังมีเจ้านายใจดีและยังมีโอกาสได้กินของอร่อยอร่อยที่ฉันไม่เคยกินในชีวิตอีกด้วยโหมันฟินมากเลยเนาะ
ใช่ฉันกินทาโกยากิร้านยำเบลชิ้นเลยฉันกินมาตั้งนานแล้วอย่า
อร่อยมากเลยย่าเธออร่อยไหม
อร่อยมากเหมือนกัน
ฉันได้เพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านแถมชีวิตฉันดีขึ้นเพราะเธอเลยนะเอย่า
จริงเหรอ
จริงส
จะบอกว่าฉันก็ทางมาเที่ยวในเมือง
ิ
Roblox ทางมาเที่ยวในเมืองอวตารเลยนะ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
ฉันกินหมดแล้ว
เดี๋ยวฉันตามไปนะฉันเหลืออีกสองชิ้น
โอเค ตรงนี้เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนก็แล้วกันนะ
โอเค
แต่ว่าไม่ค่อยถนัดเลย
อืมฉันอิ่มแล้วโอ้โห
อิ่มแล้วใช่ไหมหมดแล้วเลยนะหมดเลยเพราะว่าอร่อยฮะ
อร่อยมากเลยฉันจะมีแรงไปทำงานแล้วตอนนี้
ฉันทำงาน
ไปเสิร์ฟกุ้งก่อน โอ้ยคนนี้ก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสีแดงเดือดมาเลยนะเนี่ย
ใช่เขาบอกว่า
เป็นซูเปอร์สตาร์แน่เลยอ่ะคนเนี้ย
ใช่เป็นซุปเปอร์สตาร์ของฉันอีกคนนึง
โอ้ my god อุ้ย
คนที่แต่ง
ตายเลยอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เขานอนดิ้นตายเลยอ่ะ
เขาว่าเขาไม่
<laughs>
ใครนะไม่เขาไม่ได้มากินร้านนี้บ่อยค่ะ
โอ้ my god เนี่ยเขาเป็นอะไรไหม
ค่ะ ไม่ใช่เขาไม่ได้กินร้านนี้บ่อยเขาก็เลยบอกว่าอร่อยจนเดี้ยงเลยอะค่ะ
หรออะไรจนดิ้นเลยเหรอ
ล้มเลยอะค่ะ
อุ๊ยเรามีพนักงานใหม่มาคือน้องแมวหรือน้องหนูเนี่ยคนนี้หน้าตาแปลกๆเธอรับคนแมวมาทำงานด้วยเหรอ
ใช่แมวอยากทำงาน
โอ้ my god แมวเป็นพนักงานเหมือนฉันเลย
ใช่ เฮ้ยดูน่ารักดัง
เอ้าฉันดันถือทาโกยากิมาร์ชเมลโล่ติดมือมา
ฉันก็ถือทาโกยากิอะไรนะอ๋อนี่ไงมีที่วางพอดี
ลูกค้าสั่งปลาหมึกฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
หยิบปลาหมึกได้เลยทำทำ เต็มหมดแล้วได้เลย
แต่ว่าฉันหยิบไม่ได้เพราะว่าทาโกยากิมันอยู่ในมือฉันตอนนี้
เธอต้องไปกินก่อนนะแซ่
อันฉันวางก่อนฉันวางก่อน
หรือว่า วางไว้ที่ ทำไมมันไหม้ล่ะเธอ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ของเพื่อนคนไหนไม่รู้
เธอเอาวางไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยมากิน
นั่นแหละฉันวางไว้แล้ว ฉันวางไว้แล้วไอ้ย่า
โอเค
น่านมีคนสั่งแล้วเดี๋ยวฉันจะไปหยิบมาก่อน
มีคนถังปลาหมึกใช่ไหม
มัชเมลโล่แบบที่ฉันหยิบไปวางเลย
อ๋อมา โอเคงั้นเธอก็
เธอจะได้ไม่ต้องขาดทุนไงถ้าฉันกินเยอะเดี๋ยวเธอขาดทุน <laughs> ฉันกินเยอะเดี๋ยวเธอจะขาดทุนนะเอย่า
ไม่เป็นไรฉันไม่รู้ฉันมีคน
อุ้ยไม่มีคนรับลูกค้าเดี๋ยวฉันไปรับลูกค้าหน้าเคาน์เตอร์ก่อนนะสวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
แม่เธอมาในร้านฉันใหญ่เลยอ่ะ
รับอะไรดีคะคุณลูกค้าชีสเหรอคะได้ค่ะ
ว้ายไม่รู้
เชิญนั่งเลยนะคะเดี๋ยวจะมีพนักงานไปรอเสิร์ฟค่ะ
คนที่เขาสั่งชีสใช่ไหม
อ๋อเพื่อนแมวมาเป็นเคาน์เตอร์แล้ว
ใช่
อ่ะตรงนี้ไม่มีใครมาเดี๋ยวฉันก็ต้องเป็นอีกอะสิ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ ชีสนะคะได้เลยค่ะ
เขารับชีสก่อนใช่ไหมเธอ
ใช่ คนนั้นก็มาสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ ทาโกยากิรสอะไรดีคะ ปลาหมึกได้เลยค่ะเชิญนั่งเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
นั่งเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
โอ้ my god ร้านเธอขายดีมากเอย่า แทบไม่มีเวลาที่ฉันจะได้พักเลยโอ้ รับอะไรดีคะคุณลูกค้าเชิญค่ะกินทุกวันค่ะชีสนะคะได้เลยค่ะ เชิญนั่งเลยนะคะเดี๋ยวมีพนักงานไปเสิร์ฟค่ะ กดชีสแล้วค่ะ
โอ้โหคนนี้อร่อยจริงเลย
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะคุณผู้หญิงหมวกแดงกุ้งนะคะได้ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะเดี๋ยวมีพนักงานไปเสิร์ฟนะคะขอบคุณค่ะ
กุ้ง
คุณผู้ชายสวัสดีค่ะอุ้ยคนนี้ลุงตู่นี่นะ
ลุงตู่
ลุงตู่ใส่เสื้อลุงตู่
คนไทย
ชีสนะคะได้เลยค่ะ
ชีได้ขนม
เชิญนั่งเลยค่ะลุงตู่เดี๋ยวมีพนักงานไปเสิร์ฟค่ะอุ้ยคนนี้พิเศษมาก robot ว่ายังไงคะคุณรับอะไรดีคะคุณ robot
เขาไม่ได้ชื่อโรบอทหรือเปล่า
กุ้งนะคะได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะรับอะไรดีคะ
เขาเสร็จแล้วเชิญเลย อุ้ยจบกูโดนดู
คุณผู้หญิงรับอะไรดีคะโอ้ฉันไม่ได้พักเลยเอย่า กุ้งนะคะได้ค่ะเธอขายดีมากเลยเอย่า โอ้ my god ลูกค้ามาอีกแล้วเชิญนั่งเลยค่ะรับอะไรดีคะ
พิมพีมีคนรับมันเมลอนหนึ่งอัน
ได้ค่ะคุณเอย่าเชิญลูกค้านั่งเลยค่ะ
พิมพีมีคนมารับมันเมลอนอีกหนึ่งอันนะ
ได้เลยค่ะคุณเอย่า
มีคนรับกุ้งหนึ่งอันนะพิมพิม
ได้เลยค่ะคุณเอย่า
มีคนรับปลาหมึกอีกอันด้วย
ได้เลยค่ะคุณเอย่า
มีคนรับไมเมลอนหนึ่งอันนะพิมพิม
ได้เลยค่ะคุณเอย่าค่ะคิ
มีคนรับกุ้งหนึ่งอันพิมพิม
ได้เลยค่ะคุณเอย่าค่ะคิ โอ้ยลูกค้ามาไม่หยุดเลย
ร้านฉันขายดีมากเลยอ่ะ
เออเออฉันจะเป็นลมเดินจนจะเป็นลมเลยเนี่ยโอ้ยย่าฉันออกงานแล้วนะกะฉันแล้วโอ้ยตอนเช้าแล้วดีใจจังเลยทำงานเมื่อยมากโอ้ยเหนื่อยจังเลยย่าแต่ก็ขอบใจเธอมากเลยนะที่อุตส่าห์ให้ฉันมาทำงานฉันก็มีตังค์ตั้งหมื่นสองแล้วตอนนี้ดีใจมากเลย
อากาศดี ตังค์ฉันเท่าไหร่แล้วเยอะก็ใช้ใช่ไหม
สองหมื่นเก้าเธอเป็นเจ้าของร้านเธอต้องได้เยอะกว่าฉันอยู่แล้วโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเลยนะที่เอย่าเป็นเพื่อนดีๆของฉัน
ไม่เป็นไร
แล้วก็ทำให้ฉันมีอาชีพแล้วแถมฉันมีงานทำถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ฉันก็สู้แหละอิ่มท้องด้วยมีหน้าที่การงานมีเงินดีใจมากๆเลย
เธอเดี๋ยวไปชมวิวตรงสองจุดตรงนั้นดีไหม
ตรงไหนหรอ
อ่าตรงอะไรด้านฟ้าตรงนั้นนะสองจุดด้านหลังกับด้านหน้าไปไหม
เราไปมาแล้วคลิปเมื่อกี้เดี๋ยวฉันต้องรีบกลับบ้านไปนอนก่อนเดี๋ยวฉันมาสายอีก
ไปชมอีกไหม ไปชมอีกไหม แป๊บเดียวนะ
อ่าอ่าไปไป
ไปชมกันแล้วว่าสนุกไหม
สนุกแหละ
แต่ก็เหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าทำงานเยอะลูกค้ามาอีกแล้ว
ธรรมดาแหละทำงานไม่มีงานไหนสบายหรอก
ใช่ อ่ะ
ทุกงานต้องมี การต่อสู้ ว้าว
ด่านฟ้าตรงนั้นแล้วเหรอเธอเธอไปด่านฟ้าแล้วเหรอ
ใช่อ้าวตกลงมาแล้วฉัน
อันนี้ อันนี้ด่านฟ้าด้านหลังดูด่านฟ้า
<laughs> โอ้ยฉันตกลงมาตรงนี้ตรงหลังคาเธอเนี่ย
ตรงนี้ก็อารมณ์ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่วิวสวยด้วย
ตรงนี้มันสวยจังเลย
ดีไหมย่า
ดีเดี๋ยวฉันขอเกาะร้านฉันก่อนนะแป๊บนึง
ไปไหนเกาะตรงไหนอีกอะ
เน่
โอ้โหขึ้นไปตรงนั้นเลยเหรอ
เกาะป้ายร้านไปเลย
เอาจะปิดตรงนั้นเลยเหรอไอ้ย่าแม่ไม่กล้าขึ้นขึ้นยังไง
ฉากสวยเดี๋ยว
มันขึ้นไม่ได้อ่ะแม่อะหัวติด
ฉากสวยมากเลยตรงเนี้ย
ได้ไหมเนี่ยเอามันตกลงมาตรงนี้แล้วแม่
โอ้โหทำไงดีอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวตกตามไป
ไม่ตกมาอยู่แค่ตรงนี้
อ่ะตรงนี้ก็พอ
อ่าโอเคโอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปนี้นะเราก็จบกันแค่นี้นะคะสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่เอย่าด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปกับวิวสวยๆของร้านทาโกยากิ
ของพี่เองค่ะพี่เป็นคนสร้างเองเลย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบายบาย
บายวันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยต้องไปทำงานต่อแล้ว
งั้นฉันขอกลับบ้านไปนอนก่อนนะย่าฉันหมดกะแล้วบายบายเนาะ
บ๊ายบายเดี๋ยวฉันขอไปดูดาวสวยๆกัน จะไม่เข้าร้านหรอก
งั้นฉันไปรอรถเมล์ตรงนั้นแล้วนะ
โอเค รอเลยไม่ใกล้ๆฉันเลยฉันก็สามารถเดินไปหาได้
ฉันต้องรอรถเมล์ตรงนี้ ไหนอะที่รอรถเมล์ยังเห็นอยู่เลยตอนนั้น
อยู่ใกล้ๆฉัน
ไหนหรอ
อยู่ตรงนั้น
เอาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอรถเมล์ก่อน
เราเลย
ชีวิตคนทำงานก็อย่างนี้แหละนะ